นี่ครับลูกชิ้นปลานึ่งสมุนไพร
มาอีกแล้ว
คุยกับเจ้าของร้านบรรยากาศหน้าสาธารณสุข
เจอกันอีกแล้ว
อุบลครับ ให้ดูบรรยากาศผักเยอะแยะเลยครับ จิ้มเข้าไป กินกินลูกชิ้นปลา เห็นไหมครับผัก
ครั้งนั้นขายดีจน
สดมาก
หมดเนาะวันนั้นเนาะเที่ยวก่อนเนาะมา
ครับ
อือหือ ท่านอาจารย์สง่า
เป็นกลยุทธ์อยู่นี่ใช่เอ๋
อันนี้เจ้าของร้านครับ ราคา นั่ง มีมะเขือพวงด้วยครับ
อาจารย์เก่งเคยกิน ทุเรศมาก
สาว
ดูดิแค่เด็ด
กระจาย
เด็ดไม่ยืนยืนทาน
ไม้วางไว้ก่อนด้วย
นะครับ
เดี๋ยวลืมไม้วางไว้ก่อนเดี๋ยวลืม อย่าเพิ่งอีก
อือหือสุดยอดเลย
เก่งสมเก่ง
เดี๋ยวลืมไง
คือสุดยอดนี่คือผักนะครับ
เอาลูก เอาใส่นี่เลยลูก
เราเห็นเนี่ยมีกระเทียมด้วย
คนละครึ่งมีไหม คนละครึ่ง ไม้ละสามบาทเอง คนละถุงเลย
สองไม้ก็ อิ่มผัก ชอบแต่ผัก บรรยากาศ
อาจารย์ดีปีมีอยู่หยิบดีปีขึ้นมา
อะไรนะครับ
แค่กิน
ดีปรีดีปรี
นี่เหรอตัวนี้เหรอเขาเรียกดีปรี
อ่า เออนั่น
คืออะไรครับ
ดีปรี
กินได้เลยนะฮะ
มันเผ็ด มันเผ็ดหรือเปล่า
ครับมันเผ็ดนะครับแยกนะลูก
มันเผ็ดเนาะ
อ๋อเผ็ดอ่ะเดี๋ยว
ไม่กล้ากินเลย
อันนี้สายธรรมดา
แล้วอีกสักไม้ ผู้กินเนื้อ
สามหก
ลูกค้า
คนละครึ่งใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะอันนี้ธรรมดา
อาจารย์เลยลูก
ลูกชิ้นปลา signature คือผัก
แล้วหยิบเอาพริกมะระอะไรกระเทียมอะไรหยิบเอานะลูกนี้
พอดีลูกค้ามาพอดี
นึกว่าคน
จะหมดแล้วค่ะใช่
นะโอ้ยใช้เป็น ของพ่อค้างเหลือพันกว่าบาทอยู่
โอ้
เอาเขาว่าจะให้อีก เขาจะให้อีกยกหนึ่งอยู่ในเนาะ
หกสิบลูก ให้ยกหนึ่งครับ
ไม่ต้องสมัครใช่ไหม
จะหาเงินที่ไหนมาเติม กระเทียม ได้ครับ
เมื่อกี้อยู่ไหนเมื่อกี้
คุยงาน
สอนหนังสือไหมเนี่ย
สอนครับสอน เลิกเมื่อกี้การโรงแรม ครับบรรยากาศแวะมาได้ครับหน้าสาธารณสุขอุบล บ๊ายบาย ผักครับ signature